สวัสดีค่ะ ฉันคือนักแต่งฟิกวายเหมยลี่ค่ะ ชีวิตของฉันก็อยู่กับการมโน นั่งดูซีรีส์เกาหลี แล้วก็หาอะไรมากินนะคะงำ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 ฉันชอบกินมากๆเลย และนี่ก็คือหนุ่มในฝันของฉัน DOXO แล้วก็ปาร์คชันยอนวง EXO เลยค่ะ ฉันให้พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งฟิกวาย ขายดิบขายดี จนฉันกลายเป็นนักเขียนฟิกวายชื่อดังค่ะ และนี่คือโปรเจกต์ใหม่ของฉันค่ะ นางสาวเหมยลี่ และหนุ่มเกาหลีทั้ง 7 ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนซิงเหมยนะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะกับ The Sims 4 ภาค City Living นะคะ วันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวละครใหม่นะคะ เธอชื่อว่าเหมยลี่ดงหมีใหญ่นะคะ ซึ่งก็คืออีฉันเองนะคะ <laughs> วันนี้เรามาแนะนำตัวละครกันก่อนนะคะ และนี่ก็คือเหมยลี่ดงหมีใหญ่นะคะ จะเห็นว่าเป็นสาวร่างอวบนะคะ คือพี่จิงเหมยเนี่ยทำออกมาให้รูปร่างใกล้เคียงกับตัวเองมากที่สุด แต่ก็จะมีแอบแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแอบโกงๆนิดนึงนะ ไม่บอกหรอกว่าโกงตรงไหนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นชุดแบบว่าประจำวันนะคะ เวลาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็พี่จิงเหมยเลือกชุดประจำวันไว้เนี่ย3ชุดเลยนะ เป็นปกติแล้วเนี่ย จะเป็นคนที่ชอบเลือกชุดประจำวันไว้หลายๆชุดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องแบบว่า feel แบบว่าใส่ slipper กางเกงขาสั้นใช่ไหมเนี่ยเป็นทาสแมวด้วยเสื้อเป็นรูปน้องแมวเหมียวนะคะ ชุดที่2ค่ะ เป็นชุดที่เวลาออกไปข้างนอกนะคะ แต่งตัวยากมากอะเพราะว่าเราอ้วนนะ <laughs> ทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมเลยนะคะ ก็แบบเกาหลีนิดนึง อีกชุดหนึ่งค่ะ เผื่อไว้เอาเวลาไปเที่ยวเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นทาสแมว โอ้โห ตูดฉันใหญ่มากเลย เหมือนตัวจริงเด๊ะเนี่ยค่ะ ตัวจริงพี่สมัยก็ชอบแต่งตัวแบบนี้เหมือนกัน โอเค มาดูชุดทางการค่ะ ชุดทางการหาชุดใส่ยากมาก เพราะฉันอ้วนไง แล้วทำไมต้องอารมณ์เสีย <laughs> โอเคค่ะ นี่ก็เป็นชุดทางการก็สังเกตว่าจะแต่งหน้าแซ่บนิดนึงนะคะ มีทำผมแบบว่ามัดเปีย กรีดตา contour หน้าเบาๆนะคะ สีปากก็แบบแซ่บเนาะ ก็เป็นเดรสสีดำนะคะ แล้วก็รองเท้าส้นสูง แล้วก็มี choker แล้วก็สร้อยไข่มุกที่แขนนะคะ อ้วนอ่ะ เฮ้ย แต่เราว่ามันก็ดูแบบว่าดูสมจริงอ่ะ ต่อมาค่ะ ชุดกีฬาค่ะ ชุดออกกำลังกายนี่ โอเค ตูดใหญ่มากนะคะ จำมั่มนี่นะ ชุดนอนค่ะ อันนี้ชุดนอนนี่น่าจะมากับในเกมนะคะ ต่อมาค่ะ ชุดไปปาร์ตี้ ชุดไปปาร์ตี้ก็เป็นกระโปรงสั้นแดงนะคะ ประมาณนี้ ชุดว่ายน้ำค่ะ โอ้โห นี่ใส่สีดำแล้วดูเพรียวเห็นไหม ดูเพรียว อุ้ยพุงกับตูดแบบใหญ่มาก โอเคค่ะ โดยปณิธานที่เลือกนะคะ ก็คือนักประพันธ์ยอดขายดีเด่นนะคะ มีนิสัยก็คือบ้าบ้องนะคะ แล้วก็รักการกิน แล้วก็ร่าเริงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ออกไปหาใครอ่ะ เหมือนจะมีเพื่อนบ้านมาเหรอ ไปไหนนางไปไหนนางไปไหน นางไปไหนคะ นางไปไหน นางมาทำอะไรตรงนี้ นางมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ มาด้วยชุดนอนด้วย <laughs> โอเคค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เป็นที่พักของเหมยลี่นะคะ อยู่ตรงย่านแฟชั่นนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยพี่สิงเหมยชอบย่านแฟชั่นที่สุดนะ เพราะดูแบบเป็นในเมืองดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปที่อพาร์ตเมนต์กันก่อนดีกว่าเนาะ
อันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆของซิงเหมยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ของซิงเหมยสิ ของเหมยลี่ มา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 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูห้องกันดีกว่า โอ้ยนี่คือแบบ <laughs> หมอน <laughs> คือตอนแต่งแบบแต่งเร็วมากอ่ะ โอเค ซิงเหมยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดสักหน่อยเนาะ เป็นชุดแบบประจำวันนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้า เอาชุดธรรมดาอยู่ห้องนะคะ ซิงเหมยนะเพิ่ง โอ้ยซิงเหมยอีกแล้ว เหมยลี่ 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 เหมยลี่นะคะ รู้สึกง่วงนอนมากอะไรเธอเพิ่งตื่นไม่ใช่หรอ นี่ก็แบบ8โมง อ่ะ นอนงีบไปก่อน ฉัน เมื่อคืนฉันดูซีรีส์เยอะไปหน่อยนะสิ โอเคนะคะ นี่ก็คือ <laughs> ห้องของซิงเหมย เอ้ย ห้องของเหมยลี่ จะสังเกตว่านะคะ นางเป็นติ่งตัวจริงนะคะ นี่มีรูปแบบ DO XO นะคะ DO แล้วก็ปักชันยอน อย่างที่บอกนะคะว่าเหมยลี่เนี่ยเป็นนักแต่งฟิกวายนะคะ แล้วคู่ชานซูเนี่ยก็เป็นคู่ที่เหมยลี่แบบชิปหนักมากอะไรอย่างเงี้ย โดยหนังสือแบบว่าฟิกเล่มแรกนะคะ ที่เธอขายแล้วแบบทำให้เธอแบบมีเงินย้ายเข้ามาอพาร์ตเมนต์นี้ได้ก็คือฟิกของชานซูนะคะ เหมยลี่ก็เลยแบบว่ายึดอาชีพแต่งฟิกเป็นอาชีพหลักนะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่นะคะ ที่จะแต่งก็คือของหนุ่มๆ GOT7 นั่นเองนะคะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเหมยลี่ถึงย้ายอพาร์ตเมนต์มาที่ซานมาชิโน่นะคะ เพราะว่า หอพักของหนุ่มๆ GOT7 อยู่ที่แบบย่าน Uptown นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราก็มีเงินไม่เยอะนะคะ เหมยลี่ก็เลย ได้อยู่แค่ในย่านของแฟชั่นเท่านั้นนะคะ ขอเอากำแพงลง เดี๋ยวตื่นมาใช้ห้องน้ำก่อน ใช้ เสร็จแล้วก็ หาอะไรกินสักหน่อยดีกว่านะคะ ในตู้เย็นไม่น่าจะมีอะไร เรามาทำอาหารดีกว่า เฮ้ย เราเป็นคนอ้วนอ่ะ เราต้องกินอะไร ไอ้คน กับเบคอนนะคะ โอ้โห อยากกินจริงๆนะเนี่ย อุ้ย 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 เป็นไร อ้าย <laughs> ป๊อ ฉันลืมว่าฉันลงหมด 18 บวกไว้ <laughs> ขอโทษนะคะทุกคน โอเค มา ตั้งสติ ตั้งสติ เสร็จหรือยัง เหมยลี่ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาลองเปิดเรื่องนะคะ เขียนเค้าโครงของฟิกเอาไว้นะ แต่งหนังสือนะคะ ประเภท ฝึกแต่ง จริงๆไม่ต้องฝึกแต่งก็ได้นะ เพราะว่าเธอเก่งแล้ว โอ้โห เธอเก่งแล้ว ในเรื่องอะเธอเก่งแล้ว แต่ตัวจริงนี้ยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่ ฝึกแต่งหนังสือนะคะ เราต้องมาฝึกแต่งหลายๆประเภทนะคะ เพราะว่าการจะเป็นนักเขียนเนี่ยจะแค่แต่งฟิกไม่ได้นะ เราต้องแต่งเป็นหลายๆประเภท โอ้โห ดูดิ จ้ำม่ำมากเลยอะ ที่จริงเหมยชอบนะ มันดูแบบว่าแปลกตาดีปกติเนี่ย เราสร้าง The Sims เนี่ย เราก็จะสร้างแบบผอมเพรียวใช่ไหม เพราะว่าเราก็อยากให้มันออกมาสวยๆเนาะ แต่อันเนี้ยมันก็ดูสมจริงดี ดูดิ เป็นดุกดิกดุกดิกอะ น่ารักอะ ฉันจะกินแกเจ้าไข่คนกับเบคอน ดูสิ โอ้ยแล้วไปเทอะไรใส่เครื่องชงกาแฟ มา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  น่ากินจังเลย หอมมากๆ กินอยู่หน้าคอมเลยนะคะ โอ้โห เหมือนชีวิตจริงมากๆเลย นี่แหละชีวิตติ่งใช่ไหม
Kapuna.
เป็นเหมือนกันไหมคะ กินข้าวอยู่หน้าคอม แล้วก็ดูซีรีส์ อ๋อ
Bomzoid Dimpish.
ช่วงนี้ไม่มีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูเลยนะเนี่ย
Sheshere. Binkapa Baru.
เดี๋ยวตั้งค่าให้เสียงมัน ตรงนิดนึง เพราะรู้สึกเสียงพูดมันจะสูงไปหน่อย
Ugh.
ฉันจะฝึกแต่ง ฉันจะแต่งนิยาย นี่เลยเปิดเวิร์ดใหม่ขึ้นมา ชื่อเรื่องว่า นางสาวเหมยลี่กับ หนุ่มเกาหลีทั้ง 7 โอ้โห สุดยอดมากๆเลย เอ๊ะ ฉันจะ เอาใครเป็นพระเอกดีนะ โถ ปาร์คชันยอน
ชันยอนโอปป้าจะต้องโกรธฉันแน่ๆเลยอ่ะที่ฉันแต่งเรื่องของ GOT7 น่ะ แต่ยังไงฉันก็เป็น EXO-L อยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วฉันก็ยัง ship คู่ชานซูหนักมากๆด้วย แต่ฉันเองอ่ะก็ชอบ GOT7 เหมือนกันนี่นา หุย ยากจังเลยอ่ะไม่รู้จะเลือกใครดี
เนี่ยคนขี้มโนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะว่าไม่รู้จะเลือกใครดีแต่จริงๆแล้วอะไรเขาไม่ได้รู้จักฉันเลย <laughs> ไม่เอาชีวิตจริงมาเขียนปะวะ
โอ้โห นี่แบบว่าคิดพอร์ตได้เยอะมากๆนะคะ กด save ไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็เปิดขึ้นมา Characteristic เราจะเลือกให้ใครเป็นอะไรดีนะ คิดไม่ออกเท่าไหร่เลยแฮะ นั่นก็เป็นเพราะว่าฉันยังติดตาม GOT7 ได้ไม่มากพอนี่นา แล้วการที่เราจะไปเจอ GOT7 ตัวเป็นๆนี่มันก็ยาก ดังนั้นฉันจะต้องแฝงตัวเข้าไปในเมืองอัพทาวน์เผื่อว่าจะเจอเขาบ้าง เอ๊ะ แล้ว หนุ่มๆ GOT7 เขาน่าจะไปที่ไหนนะ อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว ฟิตเนสยังไงล่ะ พวกเขาเป็นนักแส อ๋อ พวกเขาเป็นดารา ไอดอล พวกเขาจะต้องไปฟิตเนสบ่อยๆแน่ๆเลย รู้ละ งั้นเดี๋ยว ฉันจะต้องไปที่ย่านอัพทาวน์
โอเคค่ะ คิดออกแล้วนะคะว่าจะไปย่านอัพทาวน์นะคะ แต่ก่อนไปย่านอัพทาวน์ทำความสะอาดก่อนไหม เนาะ อ่ะ เลิกฝึกแต่งได้แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องพาเหมยลี่นะคะ ไปหาแรงบันดาลใจที่ย่านอัพทาวน์นะคะ เพราะว่าเธอคิดว่าการที่ ไปที่ย่านนั้นนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เจอหนุ่มๆ GOT7 นะคะ
เฮ้ย มีเทศกาลเผ็ดร้อนเกิดขึ้น
ดูข้อมูลก่อนนะคะ คือพี่จิ้งเหมยยังไม่เคยไปเทศกาลอะไรเลย วันศุกร์เนี่ย ตอนนี้เลยเหรอ
โอ้โห เอ๊ะ ระหว่างไปดูผู้ชายกับไปกินอาหารฉันควรจะไปที่ไหนดีเนี่ย
คิดไม่ยากเลยค่ะ เราเป็นสาวอวบที่เห็นแก่กินเป็นที่สุด เราก็จะไปเทศกาลอาหาร เย่เย่เย่ไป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 
มาถึงแล้ว โอ้โห อยู่ไหนอยู่ไหนอาหารอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอาหารอยู่ไหนโอ้โห
อุ้ยดูดิ มีแต่หนุ่มเกาหลีเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ฉันไม่รู้ว่าหนุ่มเกาหลีกับอาหารอันไหนน่ากินกว่ากันนะเนี่ย
เดินมาแล้วเดินมาแล้วค่ะ
วิ่งมาเลยวิ่งไปเลย อ๋อไปกินน้ำ เราต้องถือน้ำมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันเผ็ด แจ๊กแจ๊กสวัสดี นายทำอะไรหรอ อ๋อ ผมทำไก่ย่างวิเชียรบุรี สูตร Hot and Spicy นะครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรีสูตร Hot and Spicy หรอ เออแล้วนายกินเผ็ดเก่งหรือเปล่าวะ ผมกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะครับ แต่ก็อยากจะลองดู งั้นฉันก็กินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ดูโอ้โหกินไม่ค่อยเก่งแล้วเนี่ยอะ เรามาลอง ชิมอาหารดีกว่า แล้วไม่ทราบว่าเวลาว่างคุณอยู่ที่ไหนเหรอคะ ผมก็ไม่มีที่ไหนเป็นพิเศษหรอกครับ แล้วคุณเคยไปย่านแฟชั่นหรือเปล่าอ่ะ ผมก็ไป เรื่อยๆนะ เรามาคุยเรื่องความฝัน แล้วคุณทำงานอะไรอ่ะ เออฉันเป็นนักแต่งนิยายอะค่ะ เป็นนักแต่งฟิกอะเฮ้ยเขารู้สึกอับอายอะ คุณไม่ต้องอายเลยค่ะ คุณกินเผ็ดไม่เก่งอะสิคะใช่ไหม เนี่ย เดี๋ยวเสนอโครงการนะคะว่า ฉันกำลังจะแต่งฟิกเกี่ยวกับ GOT7 เลยค่ะ เกี่ยวกับผู้ชาย7 คน แล้วก็ฉันเป็นนางเอกอยู่ในนั้นน่ะ <laughs> น่าสนใจใช่ไหมคะ ทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้นน่ะ คือจริงๆแล้ว ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องการแต่งนิยายเท่าไหร่ครับ โอ๊ย คนนี้คือยองแจ เดี๋ยวคนนี้คือยองแจเหรอ มันไม่ขึ้นชื่ออ่ะมีหน้าพี่จิงเหมยว่าหน้าคุ้นๆ เอ๊ะ ฉันจำได้แล้ว คุณคือยองแจ GOT7 ใช่ครับ ผมเอง แล้วที่คุณพูดเรื่องนิยายเมื่อกี้มันก็ตลกดีนะ โอ๊ยฉันขอโทษค่ะยองแจ ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะมาเจอคุณที่นี่อะค่ะ โอ้ อ๋อ พี่จิงเหมยปิดบอลลูนไว้อะมันก็เลยไม่ขึ้นว่าคนนี้คือยองแจ ไม่ได้การแล้วฉันหน้าแตกมากเลย Headline Effect
Boy Yarba.
on ยองแจด่าใหญ่เลยอะยองแจไม่เอารักกันสิ
West. Chaves Turka.
นี่ไงขึ้นแล้วว่าคนนี้ชื่อยองแจ GOT7 เห็นไหม จริงๆแล้วฉันชอบงานเพลงของคุณมากๆเลยนะคะว่างๆเดี๋ยวฉันจะไป เจอพวกคุณเนาะ ได้เลย อ๋อ ตัวเลือกเพิ่มเติม เราต้องพยายามผูกมิตรกับยองแจไว้นะคะ ทำความรู้จัก ทำไมฉันเลือกชุดยองแจแบบเชยอย่างเงี้ย ฉันเลือกเหรอ มันไม่ใช่ชุดที่พี่ซิงเหมยเลือกอ่ะ ดูดิชุดเชยระเบิดเลย ยองแจเป็นคนตะกะตะกาม โอ้โห ฉันรู้สึกเศร้านิดๆนะ ดูสิคะหน้าบึ้งใหญ่เลยอ่ะ เผลอไปพูดเรื่อง fiction กับยองแจเข้าอ่ะ โอ๊ยตายแล้วลูกสาวแม่ ดูดิคะดู โอ้เหมยลี่น่าสงสารจังเลย ฉันก็แค่พูดเรื่อง การแต่งนิยายเท่านั้นเองอ่ะ ทำไมหมอนั้นถึงใจร้ายจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เรามากินอาหารอร่อยอร่อยดีกว่า ดูดิดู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 นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือ ลองกินแกงกะหรี่เผ็ดๆนะคะ ในงานเทศกาลกันดีกว่า โอ้โห ดูท่าทางจะเผ็ดมากเลยนะเนี่ย มีไฟลุกขึ้นมาด้วยอ่ะ โอ้โห น่ากลัวมากๆเลย เอ้า ฉันหายไปไหนแล้ว โอ้โห เห็นไหม มีแรงบันดาลใจขึ้นมาเลยได้กินข้าวนะคะ เดี๋ยวเดินตามไป โอ้โห ท่าเดินแบบว่าปังมาก โยกย้าย โยกย้าย โยกย้ายสะโพกโยกย้ายบั้นท้ายโยกย้าย โยกย้าย
Ishbasamo.
ตลกจังเลยอ่ะ ดูสิคะว่าเราจะพ่นไฟหรือเปล่า ไม่เผ็ด โอ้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  โอ้ my god เผ็ดมากๆหน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ เผ็ดสุดๆ ขอถ่ายรูปเอาไว้นะคะ โอ้ my god เผ็ดมากๆเลย จริงๆแล้วนะคะ พี่ซิงเหมยเป็นคนกินเผ็ดเก่งมากเลยนะ แต่ว่าใน The Sims เขาคงจะแบบว่า <laughs> ยังไม่ชินกับอาหารเผ็ดๆอยู่นะคะ เวลาและการฝึกเท่านั้นจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ โอ้โห ยิ่งซึมไปใหญ่เลย <laughs> อึดอัดมากเพราะว่ากินอาหารเผ็ดนะคะ เอ้า อันนี้แต่งตัวเหมือนยองแจ ยองแจจริงๆแล้วยองแจปลดกระดุมเสื้อแล้ว ไม่เอาอ่ะ เรางอนยองแจแล้ว
Oh, but don't.
เรามา ทำอะไรอีกดี เอ๊ะ มีอะไรตรงนี้มีเครื่องดื่มนะคะ เรามาสั่งอะไรดื่มกันดีกว่า มีเบียร์ไหมอ่ะ <laughs> ของเผ็ดๆต้องกินคู่กับเบียร์นะ สั่งเครื่องดื่มนะคะ สั่งเครื่องดื่มกินเองนี่แหละจ้ะ กินอะไรดี เอ้ยนี่น่ากินดี อ่านว่าอะไรอ่ะ Rents Rents <laughs> นะคะ เหมยลี่ทองมีใหญ่ได้แพ้การแข่งขันกินเผ็ด ลองกินของเผ็ดๆบ่อยๆ อย่างแกงกะหรี่นะ แล้วก็ทำตัวเองให้ชินนะ เผื่อจะผ่านฉลุยนะคะ ฉันไม่แข่งมาแล้ว ฉันอึดอาจจะแย่ ดูพุงกันสิ นี่ฉันไม่ได้ท้องนะ โอ้โห ดูโพสใหญ่เลย โพสใหญ่เลย โอ้ยดูพุงฉันสิ <laughs> เดี๋ยวฉันไม่ได้ท้องนะ ฉันไม่ได้ท้องใช่ไหม นี่มันชีวิตจริงของฉันชัดๆเลย แต่งตัวแล้วเหมือนคนท้อง ขอเล่าเข้มๆค่ะ เรื่องมันเศร้า วันนี้คุยกับผู้ชาย ผู้ชายก็ตะคอกใส่ แข่งกินเผ็ดก็ยังแพ้อีก ขอเล่าเข้มๆค่ะ เอ๊ะ คนนี้คือมิโกะใช่ไหมคะ อุ้ยมิโกะกินเหมือนเราเลยอ่ะ เราต้องแนะนำตัวอย่างเป็นมิตรซะละ ซด อันนี้คือชนแก้วหรือเปล่า มิโกะไม่คุยกันกับเราอ่ะ หรือว่าเราไม่คุย แนะนำตัวใหม่อย่างเป็นมิตรแล้วลูก คุยกันคุยกัน เฮ้ย คุณเป็นอะไรเหรอคะ ดูทำหน้าไม่ค่อยโอเคเลย ฉันเศร้าเลยค่ะ ฉันแค่จะมาหาอาหารกิน บังเอิญว่าฉันน่ะไปเผลอพูดอะไรแปลกๆอ่ะ แย่มากๆ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ไม่ต้องไปคิดมากหรอก เรื่องแค่นี้เอง แต่ว่ารสชาติอาหารก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ แต่ฉันก็ยังเศร้าอยู่ดีอ่ะ โอ้ย แย่มากๆเลยอ่ะ แล้วนี่คุณมาคนเดียวเหรอคะ ใช่ค่ะ ฉันมาคนเดียวพอดีแฟนฉันเป็นหมอนะคะ ชื่อคุณหมอแจ็คสัน อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ ดีจังเลยนะคะ คุณมีแฟนด้วย ฉันมีแต่แฟนในมโนอ่ะ โอ้เศร้าอีกแล้ว ก็ยังดีนะที่คุณมีแฟนน่ะ เดี๋ยวคุณก็มีค่ะ ฉันเชื่ออย่างนั้นแหละ
Jiraza.
จริงเหรอคะ การได้คุยกับคุณนี่มันเยี่ยมไปเลยนะ
Kinikill.
ฉันอยากจะรู้จักคุณมากขึ้นกว่านี้จังเลยอ่ะ
Belindi.
อ๋อ แล้วคุณชอบอะไรเหรอคะ
Finalibo.
เออฉันชอบในเรื่องของแฟชั่นเลยค่ะ
Brushu.
แฟชั่นเหรอคะ สุดยอดไปเลย เรามาทำความรู้จักกับ คนนี้เขาชื่อว่ามิโกะนะคะ เหมยลี่เป็นคนรักอาหารการกินนะคะ ก็เลยคุยเรื่องอาหาร เหมยลี่รู้ว่ามิโกะเป็นคนนิสัยดีนะคะ ไม่แน่เราอาจจะมีเพื่อนนะอยู่ย่านแฟชั่นนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับอาหารเพื่อนรส ปกติแล้วคุณชอบกินอะไรล่ะคะ ปกติแล้วคะกบค่ะ ฉันชอบกินกบมากๆเลย กบเหรอ กินแปลกจังเลย ฉันล้อเล่นเลยค่ะ ฉันไม่กินกบหรอกนะ โอ้ยรู้สึกอึดอัดเพราะว่า เครื่องดื่มที่น่าผิดหวัง โอ้โหเยนี่ทำเครื่องดื่มไม่อร่อยสินะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูอันนี้คือเขาขายอะไรอ่ะ เราซื้อกลับบ้านได้ไหม อันนี้น่าจะเป็นของกินนะคะ ไก่ย่างส้มตำ กินไก่ย่างส้มตำดีกว่า กินหนอ อันนี้น่าจะเป็นส้มตำนะคะ เป็นมอดของ Bangkok Sim นะคะ ที่ทำร้านอาหารอินเดียนะคะ ให้เป็นร้านไก่ย่างส้มตำลาบน้ำตกหมูย่าง โอ้โห อย่างนี้เนี่ย ค่อยน่าจะแบบว่าไปได้โลดหน่อยนะคะ กินแกงกะหรี่อะไรกินไม่เป็นหรอกอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมแกงกะหรี่อะ เอาตำบักหุ่งจ้า เอาแซ่บๆเด้อแม่เด้อ อันใส่ผงชูรสปะลูก ใส่จ้า ใส่มาโลดว่าแต่ให้มันนัวเด้อแม่ เบิ่งดู ซิมเบิ่งดูจ้า โอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ส้มตำมันคือต้มแซ่บ อู้หู สุดยอดเลยแม่ แต่หนูว่ามันเผ็ดมากเลยนะ โอ้ยน้ำตาไหลอ่ะ โอ้ไม่ใช่น้ำตาไหลนะคะ โอ้ยน่าสงสารมากเลยอ่ะ ทั้งกินทั้งร้องไห้ อู้ อร่อยไหมคะ เดี๋ยวก็รู้สึกอึดอัดอีก ถ่ายตอนพ่นไฟไม่ทันเนอะ ไหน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 รอถ่ายตอนพ่นไฟ อ๋อเผ็ดเผ็ดเผ็ดอ้า อู้เผ็ดมากเลย โอ้ยเผ็ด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 ไม่ไหวแล้ว ถึงอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกต่อไปแล้วฉันกินเผ็ดไม่ได้ ฉันจะต้องกลับบ้านเลย นี่มันเทศกาลบ้าบออะไรเนี่ย เฮ้ยกลับบ้านดีกว่าเผ็ดเผ็ด ยินดีด้วยเหมยลี่ ได้เริ่มต้นก้าวแรกแห่งการเป็นนัก การอาหาร <laughs> ของกับหุ่นของเราจริงๆนะคะ โอเค เราจะเดินกลับบ้านนะคะ เพราะว่างานนี้ก็จัดอยู่ที่ย่านแฟชั่นนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย แล้วก็เลยจะ เดินทางไปยังอพาร์ตเมนต์ของเรานะคะ อ๋อมาถึงแล้วอ่ะ รู้สึกอึดอัดปวดท้องมากๆเลย ต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วอะค่ะ รู้สึกปวดท้อง ฉันปวดท้องมากๆ ต่อไปฉันจะไม่กินเผ็ดอีกแล้ว เนี่ยจริงๆแล้วพี่ซิงเหมยก็เป็นโรคเกี่ยวกับแบบ คือเป็นคนชอบกินเผ็ดมากแล้ว ถ้ากินเผ็ดมากๆก็จะปวดท้องแบบนี้เหมือนกันนะคะ โอ้โห เสียงกดชักโครก เดี๋ยวให้อาบน้ำด้วยเลยนะคะ อาบน้ำอุ่นๆนะคะ จะได้แบบรู้สึกดีขึ้นเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยมีความสนุกเลย เดี๋ยวเรา ให้เหมยลี่เขาดูซีรีส์ดีกว่าเนาะ ดูซีรีส์เกาหลีดีกว่า เราจะไม่ไปแอบดูเหมยลี่อาบน้ำนะคะ เพราะว่าพี่สิงเหมย ลงหมด ผู้ใหญ่เอาไว้นะคะ <laughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็นช่องติดเรทไปซะก่อนนะคะ มาดูรายการ เราจะต้องดู รายการรักโรแมนติกนะคะ เราจะดูซีรีส์เกาหลีนะคะ จะได้มีความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใส่ชุดสบายๆนะคะใส่ชุดนอนดีกว่าเนาะ
จะได้ไม่อึดอัด อ๋อ เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เป็น ชุดนอนดีกว่า นี่เตรียมตัวนอนแล้วนะคะ พี่สิงเหมยก็ชอบใส่ชุดนอนนะคะ เรามานั่งดีกว่า โอ้โห หมอนเต็มเลย อยากจะนั่งได้ไหมเนี่ย คือตอนสร้างแบบเลือกหมอนไม่ได้ไงคะ ว่าจะเอาหมอนไหน ก็เลยยัดๆแล้วก็ลืมเอาออกนะคะ แต่ก็ดูรกๆดีนะคะ พี่สิงเหมยชอบ ไหนดูดินั่งแล้วจะเป็นยังไง อึบ โอ้โห ฝังตัวเข้าไปเลย บ้านหลังหนึ่ง โอ้โห เป็นเรื่องราวของ คนใช้ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เรื่องของคนรวย อุ๊ย ประสบอุบัติเหตุ เธอจะต้องแต่งงาน ผมไม่แต่ง ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ ผมจะแต่งงานเพื่อเงินไม่ได้ ยังไงแกก็ต้องแต่งเพื่อพ่อของแก โอ้โห จบแล้วเหรอเนี่ย จบแล้วเหรอ โอ้ย หนังอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นซีรีส์เกาหลีเรื่อง ด็อกเตอร์อะไรนะ Couple Emergency <laughs> นะคะ เป็นเรื่องของแบบโรงพยาบาล โอ้โห
โอ้โห
นี่นางนอน นี่ฉันนอนอยู่ตรงโซฟาอ่านนิยายจนถึงเช้าเลยเหรอเนี่ย ทำอาหารกัน กินสลัดบ้างดีกว่า ฉันรู้สึกว่าเดี๋ยวเธอจะต้องอ้วนเร็วแน่ๆเลย ตอนนี้นะคะกำลังรู้สึกมีเสน่ห์ซะงั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เราขอจบคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาเหมยลี่นะ ไปที่ย่านอัพทาวน์ เผื่อว่าจะได้แรงบันดาลใจในการแต่งฟิก เพราะว่าไปเจอหนุ่มๆ GOT7 เอ๊ะ แต่จะเจอง่ายขนาดนั้นหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเป็นถึงดาราดังเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าวันนี้เราก็ยังได้เจอยองแจเลย ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ไม่ใช่กดไลค์กดแชร์สิ นี่ไม่ใช่ Facebook ยังไงก็อย่าลืมแบบว่ากด Subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับพี่ซิงเหมยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ